เฮ้ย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 
ไอตัวนี้วัวไอโปด
ไปเลยมันเห็นสีแดงแน่เลยว่ะ
ไปหลังนี้ เออนี่ด้วย
ไปไปไปไล่ไล่งัวไปหน่อยเร็ว
ไอ้
เร็วเร็วเร็ว
ระวังมดนะมดกัดเจ็บมาก
พอยืนอยู่นั่นเลยลูกไหนฟาดเบ็ดสิ ฟาดเบ็ด
เบ็ดไม่ออก อย่าไปงอสิ
โอ้ยมดกัด
ฟาดฟาดฟาดก่อนที่นี่ฟาดเบ็ดแล้วค่อยหมุน
เฮ้ยอย่างนี้
ที่นี่ฟาดฟาดเบ็ดเร็วฟาดเบ็ดเร็ว
ป้ามันเนี่ย
เร็ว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  เออได้
เฮ้ยต้องส่งมาน้องนะ
ปลานี่คืออุปกรณ์ตกปลาครับ นี่เอาไปตกปลากับพี่ริวถือไว้ใส่รถไว้ ใส่รถไว้
โอ๊ยขับเร็วไง โอ้ยอย่าแย่งซีนน้องตาอย่าแย่งซีนน้อง เอ้คุณจะไปไหน คุณจะมาแย่ง เรียก
ว้า หนูปล่อยพวงมาลัยเลยลูก
ไปเลยไป
แล้วไม่ให้หันกลับมาอีกทีถ้าอะไรไม่ได้กดปุ่มไม่ได้ตกรถแล้วเหรอ
อะไรจะมีเรื่อง
เฮ้ย
เรียกการก็ขับรถแรงมากดูหวานที่ชน วัวไอ้ตัว วัวตัวน้อย
ไปไหนตาม
เราจะเป็นวิชาจอดรถน้องเฮ้ยพวกเมย์ ไปกัน
ไปแล้วไปแล้ว
ลงคลิปเต็มตอนไหน
นี่แหละเดี๋ยวนี้นี่แหละลูก
หนูแบบแล้วแต่เขาไปดูแบบนี้เผื่อนันแน็กลงคลิปแล้วหนูเห็นแต่หนูงงว่าหน้าเขาใครหนูเห็นนันแน็กถ่ายมารีที่กำลังเดินออกมาจากบ้านเลย
ตัดอันนั้นตัดลงสั้นๆเฉยๆโอ้ย มันจะถึงน่อง
ไหนบอกว่าจะไปหาพี่ริว
เดี๋ยวพี่ลืมตกปลาอยู่นะมันไปไม่ได้นะ ไหนหนูจะไปไหนหนูจะไปไหน ขับรถมาดูงานเหรอลูกขับรถมาดูคอนโดใช่ไหม ฮะมาขับรถมาดูคอนโดใช่ไหม
พี่ทำไม่นี่มาแย่งซีนน้องเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขับรถมาดูคอนโดใช่ไหม
น้อง no
ไป no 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 ไปต่อไหมไปต่อไหม ไปไหนหนูน่ะหนูจะไปไหนหนูจะไปไหนลูก
ไปไหน
บ้า
ปลานี่ไงปลา
อ๋อไปตกปลาไปตกปลาไป
ไปตกปลาไปตกปลาอยู่หลังบ้านไงสระหลังบ้าน
ตกปลา
ไปไหม ฟังเสียง
ตามยังมาถีบไก่น้องรถมาในนี่ ไปชนน้อง
แย่งซีนน้องนะครับ
เย้เฮ้ย
อ้าวค่อยๆค่อยๆ
คลิปนี้นะเล็กจะลงวันไหนคลิปเนี้ย
คลิปนี้ตัดเสร็จไม่รู้หลายวันอยู่
ไหน
พวกหนูงงว่าเมื่อไหร่นั้นนะเล็กจะทำละครสั้น
นั่นแน่ อุ้ยอยากกินอ่ะอยากกินอ่ะ
เอาเดี๋ยวก่อนว่ะ
นี่เก็บดิ
เก็บไม่ได้ ตัวเตี้ย
มันกินไม่ได้มันฝาด
มัน เรา
เราเป็นผีเกาะรถน้อง
เป็น ไม่ใช่ผี เกาะ
กว่านั้นเล็กจะลงนะเนี่ยพวกหนูรอตั้งหลายวันเลยนะเนี่ยหนูรอตั้งแต่วันศุกร์แล้ว
<laughs> ตามก็จะไปอยู่ข้างรถน้องวะรถน้องจะเหยียบ
นั่นแหละพี่รีบมาตกปลาทุกวันเลยเหรอ
ไม่
โอ้ยแล้วขับมอเตอร์ไซค์ ทำไมเขาสร้างคอนโดทำไมมีคนมาตกปลา ฉันนั่งกับปลาอยู่ริมตลิ่ง รอหลายปีแล้วปลาไม่กินเหยื่อ
ไป ลิลิลิ
ว้าวว้าว อ้าว
ไม่เป็นไรค่ะน้องลี
นี่นะคะยูทูบเบอร์ท่านนี้
ขับอีกอ่ะ
เรื่องบ้าเหรอ มันขับได้
รถคันนี้นั่นแหละซื้อมากี่บาทเนี่ย
300
ทำไมเป็นรถคันนี้
3,000 กว่าบาท
3,000 กว่าบาท
โอ้ยอยากขึ้นไปบนคอนโดตรงนั้นย่าสวยมากเลยอ่ะ ไม่สวยเลยอ่ะ
ยูทูบเบอร์กัน
ไม่ ไม่ถือไม่ฉันอยากถือ
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไปไหนกันบ้า
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
รถอัตโนมัติ ต้องถอยหลัง
แรกเสร็จยัง
ไปถอยหลังเลยลูก
ตาไม่มีกระเป๋า
กลับรถไปทางนู้นน่ะ
ฮะ
กลับรถไปทางนู้นบังคับกลับไปทางนู้น
กดข้างหน้าแล้วก็กดตรงนี้
ใช่ เฮ้ย
ไอตัวนี้วัวไอโป่ง
ไปเลยมันเห็นสีแดงแน่ๆเลยว่ะ
ไปหลังนี้
นี่ด้วย
ไปไปไปไล่งัวไปหน่อยเร็ว
เอ้ย เอาทำไมมันโฟกัสแต่หนู
ไหน
เนี่ย
มันก็ถ่ายทุกคนนั่นแหละเอาออกรถน้องว่ะไปไปไป
มันติดถอยหลัง
ถอยหลังสิลูกถอยหลังสิ
ถอยหลังแล้วก็
ตามถ่ายอะไรงัวนะลูก
โอเค
แต่มันมาไกลนะไปเราหนีควายดีกว่ามันเห็นสีแดงไปไปเร็ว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  เร็วหนีควายเร็วพี่ตันรีบบังคับเร็ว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 หนีควาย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  เร็ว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 
เบิ้ล
ว้าวตกปลาไหมจอดรถตกปลาไหม
ตกปลาไหม
จอดรถ
ไปตกปลากัน
ตกปลาจอดรถจอดรถพี่ตันจอดรถ
จอดรถจอดรถก่อนจอดรถปะตกปลากัน
มาลงมาลงมาเร็วลงมาเร็ว
ไปตกปลากันปะได้ได้เลย เราจะไปนี่แกะ
ปลานี่มาเดี๋ยวแม่เก็บไว้ให้เอาช่วยน้องแกะเร็ว
มาเดี๋ยวช่วยแกะ
แกบอก
ไหนมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างว้าว
อุ้ยมีปลาฉลามด้วย
ใจเย็นใจเย็นอย่าลงน้ำนะลูกอย่าลงน้ำนะลูก ไหนหนูไหนหนูไปเอาเบ็ดมาสิลูกเบ็ดน่ะพี่เขาประกอบเบ็ดให้นะ
นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง ใส่ปลาให้น้องก่อน
ไหนหนูจะตกปลาใช่ไหมลูก
ปล่อยปลา
ไหนไหนน่ะปลาเนี่ย
เป็ดเดี๋ยว นี่อาลิ นี่เอาใส่ตรงนี้นี่ ลิ เอาใส่ตรงนี้ปลา
มาตกปลาหรือมาคุมงานมาคุมคอนโดหรือเปล่า จับน้องให้นะเน็กหน่อยนะอย่าให้น้องลงน้ำนะ
โอ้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 
อย่าเพิ่งขับอย่าเพิ่งขับ ให้น้องตกปลาก่อน
ให้น้องตกปลาให้เสร็จก่อนสิพี่
นี่เดี๋ยวหนูตก
ช่วยได้แล้วลูกออฟ
โอ้ย น้องได้ปลาแล้ว
<laughs>
เย้งาม
โอ้โอ้
งาม
นี่ ถ่ายคลิปลง YouTube
น้องบอกใจน้ำ
ใส่พอได้ลูกมันจะ
ใส่บ่ได้
มันจะตุย
ตกเลยตกปลาเร็ว
นี่ เย้ ได้แล้ว
เด็กๆมาตกปลาครับ พวกพี่ๆพามะลิมาตกปลา
เดี๋ยวน้องเลย
ได้ปลาอะไร
ปลาฉลาม
<laughs> ได้ปลาฉลามกันเหรอ
น้ำแบบนี้คงไม่มีปลาฉลามเพราะว่ามันใหญ่กว่า
ไหน น้ำก่อยอุ้ยปลาเต็มเลยในเนี้ย พี่ตาล
น้ำบ่ได้มันจะพัง
<laughs>
บ่ได้ นี่น้ำ
โยนไม่ได้ลูก
น้ำนี่น้ำ
น้ำใช่น้ำเยอะ
เอามา
พี่ไหน
แป๊บนึงเย้ ได้แล้วเลี้ยวไป
ไหน
ตอนนี้ดูปลานี่เห็นไหมเนี่ยน้องได้ปลาแล้ว
ปลาอะไรเนี่ย ปลาปลากระเป้าเหรอ
ปลาโง่
ใช่ไม่ใช่ปลานิโมสีเหลืองเด้นู่นปลานิโมสีเหลืองหรือเปล่านะเอามาดูสิ
อันนั้นมันปลาฉลามหรือเปล่ามัน
ไม่สีเหลืองอ่ะสีเหลือง
อันนี้นีโม่แต่ว่าเขาทำสีเป็นสีนี้
อ๋อ เนี่ยอันนี้หรือเปล่านิโมอันนี้ไม่เนี่ยปลา
ก็เป็ด
มันเหมือนปลาตัวหนึ่งที่มันเป็นเพื่อนนีโม่ตัวเนี้ย
นิโม
ปลาดอลเหรอ
ตัวใหญ่อะนะ
ปลาดอลลี่เออไอปลาดอลลี่ปลาสีฟ้าเหรอ
มันจะตกน้ำดิลูก
อะตกสิ
น้องเป็นยามแล้ว น้อง
น้องเนนน้องมาคุมไซต์งานนี่คอนโดเจ้าของคอนโดหรือเปล่านี่
มาคุมงาน
ไหนฟาดเบ็ดฟาดเบ็ด
เจ้าของคอนโดมีเงินเป็นพันล้าน
ไหนฟาดเบ็ดโชว์หน่อยเดี๋ยวอ๋อให้น้องฟาดเบ็ดโชว์น้องกำลังจะฟาดเบ็ดโชว์ไหน
ฟาดฟาดฟาด
เร็วฟาดเบ็ดโชว์หน่อยเร็ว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 
ระวังมดนะมดกัดเจ็บมาก
พอยืนอยู่นั่นเลยลูกไหนฟาดเบ็ดสิ ฟาดเบ็ด
เบ็ดไม่ออก อย่าไปงอสิ
โอ้ยมดกัด
ฟาดฟาดฟาดก่อนที่นี่ฟาดเบ็ดแล้วค่อยหมุน
เฮ้ย
ที่นี่ฟาดฟาดเบ็ดเร็วฟาดเบ็ดเร็ว
ก็มันเนี่ย
เร็ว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  เอออะไร
เฮ้ย
เออ พอแล้วตกปลาพอแล้วไป
นั่นแน่
ไป
เขาบังคับรถหน้าแขกหน้าปากซอยบ้านพี่แก้ม
ขอบคุณครับ
Yes
บึนบึน
เอาขึ้นรถแล้วลูก ขึ้นรถแล้วก็ใส่หมวกแล้วก็วางเบ็ดไว้วางเบ็ดไว้ วางเบ็ดไว้ในรถบ้านที่นี่
เธอเป็นคนถ่ายคลิปฉันเป็นคนบังคับรถจบ อันนี้บึนบึนไม่นี่บึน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 
เธอไปถ่ายข้างหน้าสิเธอไปถ่ายข้างหลังมันก็ไม่เห็นหน้าสิ
เออใช่
ออกข้าวคุณก็ถ่าย
เดี๋ยวไหนหาน้ำ Hello you พี่ส่งมาทางฉันหน่อยแป๊บนึง
เธอระวังล้มด้วยนะระวังเธอล้มนะ
ตาส่งมาทางหนูหน่อย
ดูทางให้พี่หน่อย
ได้ ไป
ไป
เร็วๆเลยระวังขี้ควายนะที่แรกๆเคยเหยียบอ่ะอันเนี้ย
ไหน
เร็วๆส่ง ระวังไอ้ตัวนี้อุ้ย
แล้วแรกพาน้องมาทางไหน
เดี๋ยวค่อยโยกตามออกก่อน
นั่นแน็กเปิดคลิปนั่นแน็กเปิดเพลงเองหรือว่าใครเปิด
มารีเปิด
มารีเปิด
ตามซอยน้องเนี่ย เออเดี๋ยวหน่อยนึงหน่อยเดียวหน่อยเดียว ไปกราบกราบพูดลูกแก้วมัน
มารีอยู่โทรศัพท์ฉันมั้ง อุ้ยเราตาย
เออโทรศัพท์หนูอยู่ไหนอะ
เออนี่ไงอยู่ในนี้
อยู่ในรถไหม โอเค
อะไรในซื้อกล้องมากี่บาท อันนี้ 2,300
กล้องที่มันอยู่หน้ารถ200-300
อันนี้20,000รถคันนี้เท่าไหร่3,000 กว่า เริ่มกลายเป็นล้านแสนล้านบาท อยากขับรถสีขาวไหมขับให้น้องไหม ฉันก็
การออกการออกสูงขึ้นบ้าน